สวัสดีค่ะ นี่วิถีควาญชราค่ะหม่องที่เฮาสิเตรียมพร้อมไว้ค่ะ ปลูกต้นกล้วยพี่น้อง รถไถเพิ่นกำลังสิมาไถ เพิ่นเริ่มไถของเพิ่นก่อนพี่น้องของ ยายเตี้ยยังบ่ทันได้ไถต่อไปก็สิไถของยายเตี้ยที่ ลงไปทางนั้นลงไปอีก ตอนนี้ไถของเพิ่นก่อน มื้อนี้บ่น่าสิแล้วพี่น้อง ที่ของเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้คนเฮ็ดมาหลายปีแล้ว บ่ให้คนเฮ็ดมาหลายปีแล้วไถยากพี่น้องเจ้าของรถเพิ่นว่าไถยากหลาย มีงัวนำพี่น้องงัวเจ้าของรถ เพิ่นเห็นหญ้าหลาย เพิ่นเอางัวมาผูกนำ ดินงามงามพี่น้องปลูกหยังลงคือสิงาม ต่อไปกสิแม่นไถของยายเตี้ยลงไปทางพี่ ตอนนี้บ่ทันได้ไถของยายเตี้ยของยายเตี้ยสิลงไปนี่ ว่าเจ้าของรถพี่น้องว่าเจ้าของรถ เพิ่นเห็นหญ้างามเพิ่นเสียดายหญ้าเพิ่นไล่งัวมานำ ยายหน่อยยายเตี้ยอยู่ห้องใหม่นี่จ้ะ ห้องใหม่ ไถบ่ฮอดไถบ่ฮอดยายน้อยยายเตี้ยก็ที่เพิ่นสิเว้นต้นไม้ไว้ ยายน้อยยายเตี้ยเศร้าห่ม ต่อไปตากับยายกะสิให้เพิ่นไถให้แล้วกะสิ หา กล้วยพี่น้อง หากล้วยมาปลูกเพราะว่ากล้วยสิใส่ได้ทั้งเบิดสุส่วน ใส่ใบได้ใส่ต้นให้ยายน้อยยายเตี้ยกินได้ ใส่หน่วยได้ ตากับยายก็เลยตกลงกันว่าสิปลูกกล้วยพี่น้องปลูกกล้วย แต่ก็ยังบ่ทันได้พร้อม ไถแล้วพันธุ์กล้วยอยู่สวนเก่าก็มี เฮาก็สิไปกลนเอาพันธุ์กล้วยที่อยู่สวนเก่ามา ดินร่วนดี ดินงามพี่น้อง ดินงามหลาย ฮ่มไม้ใหญ่ที่ยายเตี้ยอยู่พี่น้อง ฮ่มไม้ใหญ่ ยายเตี้ยยายน้อยอยู่ ก็สิได้ยินเสียงรถไถ รถไถกำลังสิไถที่